พี่เนี่ยน่ารักตั้งแต่หนุ่มยันแก่ รู้ใจฉันตลอดเลยนะ
เหมือนได้ยินใครรำลึกความหลังกันนะ เอ๊ะ
ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะแม่สาลี่
ฉันไม่ได้สบายเหมือนพี่ชั้นเมียพี่นี่
ขี้น้อยใจซะด้วยนะนี่ดู พี่เอาอะไรมาฝาก
สวยมากเลย พี่พลเอามาจากไหนอะ
เออมน เห็นเสื้อที่แดนมันส่งมาให้แม่ไหม แม่จำได้ว่ามันมีสองตัว แล้วแม่ก็ซักตากไว้ตรงเนี้ย ทำไมมันเหลือตัวเดียว
แม่ฉันจ๋าฉันไปตลาดมานี่ ซื้อสาคูเจ้าที่แม่ฉันชอบมาให้
พี่เนี่ยน่ารักตั้งแต่หนุ่มยันแก่
อร่อย
รู้ใจฉันตลอดเลยนะ
รู้สิทำไมฉันไม่รู้ อ้าว แม่สาลี่ไปไหนเลยจ๊ะ
จะไปตลาดจ้ะ
ป้าสาลี่เดินระวังระวังนะจ๊ะ
จ้า งั้นป้ารีบไปนะ เดี๋ยวตลาดจะวาย
จ้า
รีบไป
เมื่อกี้ เหมือนได้ยินใครรำลึกความหลังกันนะ เอ๊ะใครกันนะ
ไม่บอกเราไม่บอก
ผ่านกันตลอดเลยคู่นี้เนี่ย
ช้าสิ ใส่ที่ช้าเรา อย่าไปบอกนะแม่นะ
ไม่บอกแม่ไม่บอก เรารู้กันสองคนเนาะ
สองคนพอเฮ้ย
หนู
ไม่เกี่ยวไป อะไร
สาลี่ไง ทีนี้บอกไว้นานมันจะอ้าวมนกลับมาแล้วเหรอ
มาแล้วลูก
ถืออะไรมานะลูก
อ๋อพี่แดนเขาส่งของมาจากต่างประเทศอะค่ะ มีเสื้อผ้าของพ่อกับแม่ด้วยนะ
ลูกเขยคนนี้มันเป็นคนดีจริงเลยฉันเลือกไม่ผิดเลยนะลูกเขยคนนี้มันรักลูกรักเมียจริงเลย เป็นคนดีเป็นคนดี
ก็สามีของมนอะรักครอบครัวเหมือนพ่อไงจ๊ะ เหมือนพ่อที่รักแม่ ขนาดอายุปูนเนี้ยแล้วนะ ก็ยังหวานกันไม่เปลี่ยนเลยโอ๊ยเบื่อคนแก่ข้างรักไปดีกว่านะจ๊ะ
อิจฉามันอิจฉา
ไปเลยไปเลย
มันอิจฉา ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะแม่สาลี่
ฉันจะไปทำอะไรได้ล่ะ ผัวก็ไม่มี ลูกก็ไม่รู้อยู่ไหน ฉันน่ะทำของขายได้5ได้10ฉันก็เอาแล้ว ฉันไม่ได้สบายเหมือนพี่ชั้นเมียพี่นี่
ขี้น้อยใจซะด้วยนะนี่ดู พี่เอาอะไรมาฝาก
อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยสวยมากเลย พี่พลเอามาจากไหนอ่ะ
ไอ้แดนลูกเขยมันส่งมาจากเมืองนอก2 ตัว พี่เอามาให้เธอ1 ตัวสวยไหมชอบไหม
ชอบมากเลยชอบมากเลยพี่พลขอบใจนะจ๊ะ
จ้า
สวย
โอ้ เอางี้เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปก่อน ไอ้หลานตัวแสบมันคอยจับตามองอยู่เดี๋ยวมันจะไปฟ้องยายมันพี่ไปก่อนนะจ๊ะที่รัก
สวยจังเลยชอบ
เออมน เห็นเสื้อที่แดนมันส่งมาให้แม่ไหม แม่จำได้ว่ามันมีสองตัว แล้วแม่ก็ซักตากไว้ตรงเนี้ย ทำไมมันเหลือตัวเดียว
แม่ไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า แก่แล้วนะ ยิ่งหลงหลงลืมลืมอยู่
ไม่นะ แม่ซักตากไว้ตรงเนี้ยแหละ มันหายไปไหนตัวนึง
อ่ะคุยอะไรกันสองคนแม่ลูก
ก็เสื้อที่พี่แดนส่งให้แม่นะสิ มันหายไปตัวนึง
ไม่เป็นไรแม่ เสื้อตัวครึ่งตัวนะมันจะหายไปเสื้อแม่ก็เยอะแยะที่บ้าน นะ ไม่เป็นไรหรอกไป เข้าบ้านไปเข้าบ้าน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 
อ้าว ตาจะไปไหนจ๊ะ แล้วนั่นถุงอะไร
ยุ่งอะไรแล้วไม่ใช่เรื่องของแก การบ้านทำยังเนี่ยยุ่งวุ่นวายอะไรกัน ตีหัว แม่สาลี่ดูสิพี่เอาอะไรมาฝาก
โอ้ยพี่พล ของกินเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ นี่ของฉันชอบทั้งนั้นเลยเดี๋ยวฉันไปเอาจานก่อนนะจะได้กินด้วยกัน
จ้ะ จ้ะ
นี่รู้ไหมว่าสาคูเนี่ยฉันชอบที่
พ่อนี่มันอะไรกัน
แม่ฉันมาได้ไงเนี่ย
แกมาเล่าให้ฉันฟังหมดแล้ว ฉันไม่เชื่อ ฉันก็เลยอยากจะมาเห็นกับตา ฉันไม่นึกเลยนะว่าพี่จะทำกับฉันแบบนี้
พี่พล ไหนๆทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้ว พี่ก็บอกเขาไปเลยสิว่าจะพาฉันไปอยู่ที่บ้านพี่ด้วยอีกคน
ใช่ ตอนนี้ฉันก็เกษียณแล้ว แม่ฉันเองก็เจ็บออดๆแอดๆถ้ามีแม่สาลี่ไปช่วยดูแลด้วยอีกสักคนหนึ่งนะ ก็น่าจะดี
ทำไมพ่อพูดแบบนี้อ่ะ ที่บ้านมีทั้งฉันและยายแก้มดูแลแม่อยู่แล้วอ่ะ ฉันไม่เห็นด้วยนะที่จะป้าสาลี่ไปอยู่ที่บ้านเรา
ตา ตาพูดแบบนี้ไม่รักยายแล้วเหรอจ๊ะ
หยุดที่นี่นะยายแก้ม ไม่ใช่เรื่องของเด็ก ถ้าทุกคนไม่มีใครยอมให้แม่สาลี่ไปอยู่ที่บ้านด้วย ฉันจะอยู่ที่นี่กับแม่สาลี่ไม่ไปไหน
ยาย
แก้ม พายายกลับบ้าน ยายไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
ไอ้แก้ม พายายกลับบ้าน ถ้าตาเขาอยากอยู่ที่เนี่ยก็ปล่อยให้เขาอยู่ไป
กินกันจ้ะกินต่อ
มาฉันป้อน นี่ อ้าม
ไม่ชอบอันนี้อยากกินอันนี้
เอาไม่ชอบเหรอ
ตะพล ตะพล แก ไปเรียกตาพลกลับมาหน่อย ตะพล
ไปเถอะแก้ม ตาเขารักลูกถ้าลูกไปตามอ่ะเขาจะกลับมา
จ้ะ ยาย เดี๋ยวหนูจะไปตามตากลับบ้านแล้วนะ ยายรอก่อนนะ
ตะพล ตะพล ตะพล
เดี๋ยวฉันเอาของไปเก็บก่อนนะ
จ้ะ
ฉันมาคุยด้วยรอก่อนจ้ะ
ตา ตาจ๋า
มีอะไรแก้ม
หนูอยากให้ตากลับบ้านของเรา กลับไปอยู่กับยายเถอะนะ
ก็ตาบอกแล้วไงถ้าไม่ให้แม่สาลี่ไปอยู่ที่บ้านตาก็จะอยู่ที่นี่กับแม่สาลี่แกกลับบ้านไปไม่ใช่เรื่องของเด็ก
นะ หนูไม่กลับ จนกว่าตาจะกลับไปกับหนู กลับบ้านเราเถอะนะตา
ไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันพูดไม่รู้เรื่องเว้ยไปกลับบ้านไปไม่เอา
ตากลับบ้านแล้ว
อีเด็กนี่มาทำอะไรเนี่ย
เอ้ยอะไร
มาทำอะไร ไปบอกยายแกเลยไม่ต้องเสียเวลาเขาจะอยู่กับฉันที่นี่ฉันน่ะสวยกว่าสาวกว่า ไม่ต้องรอเลยไปบอกกันเลยไป ยังไม่ไปอีก ฉันบอกให้ไป
จ้ะจ้ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
แม่ กินข้าวกินปลาหน่อยเถอะนะจ๊ะเดี๋ยวจะเจ็บไข้ได้ป่วยเอา
แม่
เป็นอะไรยายแก้ม
ตาไม่ยอมกลับบ้าน แถมตากับยายสาลี่ยังไล่หนูเหมือนหมูเหมือนหมาเลย
แก้ม ฟังแม่นะ แม่เชื่อว่ายายสาลี่อะไรน่ะเขาไม่ได้ดีอย่างที่ตาเขาคิด เดี๋ยวสักวันหนึ่งอะ ตาเขาจะกลับมาหาเราเอง ไม่ร้องนะลูกนะ
เป็นไงยาย เดินสวยไหม
ยายว่าเดินแบบเนี้ย ไม่เหมือนนางแบบนะ เหมือนนักมวยมากกว่า
โอ้ยาย นักมวยที่ไหนจะสวยขนาดเนี้ย
ยายฉัน ถึงเวลาไปเอาผัวแกกลับคืนมาได้ละ
มีอะไรป้าสาลี่
พ่อแกล้มหัวฟาดพื้นในห้องน้ำ พิการท่อนล่าง ตอนนี้ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวเหม็นเปื่อะเลอะเทอะไปทั้งบ้าน ใครจะไปทนอยู่กับคนพิการฉันเนี่ยจะไปอยู่กับพี่สาวฉันสักพัก เชิญพวกแกนะไปรับไอ้แกนะมาตายที่บ้านนี้เลย
ยาย เราไปรับตากลับบ้านแล้วเถอะนะ
ยายไม่ไปหรอก มนกับแก้มไปเถอะ
แม่ ไปแก้มไปกับแม่
ตา
พ่อ กลับบ้านเราเถอะนะ พวกเราจะดูแลพ่อเอง
ตะพล แกลืมตามามองฉันก่อนสิ สุดท้าย แกก็ทิ้งฉันไว้คนเดียว แกไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะ ฉันอโหสิกรรม ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่แกทำกับฉันไว้หมดแล้ว
ขอโทษ
บอกแล้วไงว่าอย่าโทรมาตอนที่อยู่บ้าน
ก็ฟ้าคิดถึงพี่นี่คะ แล้วเมื่อไหร่พี่จะออกมาหาฟ้าสักทีอะ
มีอะไรให้คุยกันที่ออฟฟิศนะจะรีบออกไป
ค่ะ รีบๆออกมานะคะ ฟ้าจะรอ
จ้ะจ้ะจ้ะ
คุยโทรศัพท์กับใครอยู่เหรอคะ
เออ คือไอเด็กที่ออฟฟิศอะมันโทรมาบอกให้รีบออกไปเพราะมีเอกสารเซ็นอีกเยอะเลย ไปก่อนนะ
ฮัลโหลค่ะ
ฟ้า พี่รออยู่ที่ลานจอดรถหน้าออฟฟิศนะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวฟ้าเก็บของแป๊บนะคะ แล้วจะรีบออกไป
ค่ะคุณเล็ก
ก๊อฟ นี่เจ้านายเธอไปถึงหรือยัง
ยังไม่เห็นเข้ามาเลยนะคะ คุณต้นออกมานานแล้วเหรอคะ
ออกไปเป็นชั่วโมงแล้ว ป่านนี้ยังไม่ถึงอีกเหรอ ถ้าคุณต้นถึงแล้วอะเธอช่วยรายงานฉันด้วยนะ
ค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลือกดูเมนูไปก่อนได้นะคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ค่ะ
พี่ต้น เมื่อไหร่เราจะได้อยู่ด้วยกันสักทีอะคะ ฟ้าทนรอพี่ไม่ไหวแล้วนะ
ฟ้า รออีกนิดนะ พี่กำลังหาวิธีเลิกกับอีแก่นั้นอยู่
ฟ้าก็เห็นพี่พูดแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้วอะไม่เห็นจะทำได้สักครั้งเลย นี่ ถ้าพี่ไม่กล้าคุย เดี๋ยวฟ้าไปคุยเองก็ได้นะคะ
ไม่ได้นะฟ้า ฟ้าทำแบบนั้นไม่ได้เด็ดขาด
ทำไมล่ะคะ
เออนะไม่ต้องถามหรอก เดี๋ยวพี่จัดการเอง น้อง
รับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ
เธอมาทำอะไรที่นี่
หนูเอาเอกสารมาให้คุณต้นเซ็นค่ะ
เอ๊ะ แต่ที่ฉันรู้อ่ะ เธอไม่ใช่เลขาคุณต้นนี่ แล้วทำไมไม่เอาเอกสารให้เลขาเป็นคนเอามาให้คุณต้นน่ะ
อ๋อ คือหนูผ่านมาทางนี้พอดีอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเอาเอกสารมาให้คุณต้นเซ็นเลยดีกว่า และอีกอย่างก็เป็นเอกสารที่ต้องเซ็นด่วนด้วยอะค่ะ
หืม ทำงานดีจริงๆเลยนะ อย่างเงี้ย ต้องให้คุณต้นน่ะเลื่อนตำแหน่งเป็นเลขาแล้วล่ะ
นี่ พอได้แล้ว เดี๋ยวฉันไปเซ็นที่ออฟฟิศแล้วกัน เอางี้ เดี๋ยวเธอเนี่ยติดรถไปออฟฟิศกับฉัน นะ ผมไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีบกลับ
ค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะคุณเล็ก
นี่ฟ้า ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ
อืม ก็ฟ้าคิดถึงพี่นี่คะ
นี่ฟ้า รออีกแป๊บนะ เดี๋ยวเราก็จะอยู่ด้วยกันได้แล้ว และตอนนี้ พี่คิดแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
จริงเหรอคะพี่ต้น ฟ้าดีใจจังเลยค่ะ ฟ้ารอคำนี้มานานแล้ว
เธอมาทำอะไรที่นี่ และเอกสารฉันก็เซ็นไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องเอกสารแล้วค่ะ พอดีหนูมีธุระกับคุณเล็กค่ะ
ธุระอะไรของเธอ อ้าวคุณ นี่ ถือกระเป๋าจะไปไหน
ฉันไม่ได้ไปไหนหรอก
เฮ้ย
คุณต่างหากที่จะต้องไป คุณมาแต่ตัวก็ไปแต่ตัว
ที่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยผมไม่เข้าใจ
อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้เรื่องของคุณน่ะ ฉันรู้เรื่องของคุณมาโดยตลอด ถ้าคุณต้นถึงแล้วอะเธอช่วยรายงานฉันด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณเล็ก คือเมื่อกี้ค่ะหนูเห็นยายฟ้ารีบร้อนออกไปไหนก็ไม่รู้ เหมือนนัดใครสักคนไว้อะค่ะ
นี่ก๊อฟ เธอรีบไปดูมันเลยนะว่ามันรีบร้อนออกไปหาใคร ถ้าเป็นคุณต้นน่ะนะเธอช่วยถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ฉันดูที
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่คิดแล้วว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
จริงเหรอคะพี่ต้นฟ้าดีใจจังเลยค่ะฟ้ารอคำนี้มานานแล้ว
ต่อไปเนี้ย คุณกับฉันอ่ะไม่ต้องเกี่ยวข้องกันอีก เชิญคุณไปอยู่กับกิ๊กคุณได้ตามสบายเลย แล้วคุณก็ไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่
ก็ได้ แกนึกว่าฉันอยากอยู่กับแกนักเหรอ ฮะ ฉันอยากจะไปตั้งนานแล้ว โธ่
เดี๋ยว
ทำไม
กุญแจรถของฉัน
ต่อไป
นี่ก๊อฟ ต่อไปเนี้ยบริษัทอ่ะ ฉันจะทำงานเอง แล้วเธอมาเป็นเลขาของฉันนะ
ค่ะคุณเล็ก
เฮ้ยฟ้า ไปไหนของมันวะ ฟ้า เซ็งเว้ย ฟ้า ฮะ <laughs> มาแล้วเหรอฮะ ถือกระเป๋าไปด้วย เนี่ย ก่อนจะไปไหนนะ ไปซื้อเหล้าซื้อกับแก้มให้ฉันต่อนะ
นี่ไอ้ต้น ฉันคงทนอยู่กับแกต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะ ตั้งแต่ฉันอยู่กับแกมา แกไม่เคยหาเลี้ยงฉันเลย ตรงกันข้ามซะอีกที่มีแต่ฉันหาเลี้ยงแก ฉันไม่น่าแย่งแกมาจากอีแก่นั่นเลยอะ ต่อไปเนี้ยก็อยู่คนเดียวไปเถอะ เมาเหมือนหมา โอ๊ย
อะไรของมันวะฮะ หมาหมาหมาว่าใครวะ เฮ้ยโถ่ เฮ้ย